ำ จอหนึ่งก่อนโอ้ยจอเดียวนี่ คือคนไม่เคยทำงานจริงนะครับ ไปเจอฟอร์มที่แบบว่าฟอร์มเดียวมี dropdown เป็น10มี text box เป็น30 40อันมีแท็บอีก8-9แท็บ แต่ละแท็บก็ component อื้อ นะครับอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเงื่อนไขเพียบ นั่นแค่จอเดียว ผมเขียน PHP ธรรมดานะครับความรู้ผมไม่ค่อยมีอะไรมาก ความยากของจอเขาก็คือว่าไอ้ dropdown เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันเช่น dropdown จังหวัด อำเภอหมู่บ้าน ตำบลอะไรพวกนี้นะครับจะซิงกันไล่ลงไประดับถึงหมู่บ้านเลย จังหวัด มันเริ่มตั้งแต่ภาคจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้าน 4-5 ชั้น ผม PHP ธรรมดา จะให้มันส่งค่ากันยังไงล่ะครับมันส่งไม่ได้ ทีแรกเลยก็ refresh ไปส่งค่าทาง URL เป็น get แบบกากๆไปก่อน ไปมาไม่ได้เพราะว่าฟอร์มมันเยอะ จะให้จำค่าทั้งหมดยากมากแท็บมันก็8-9แท็บ ไป refresh ไอ้ dropdown แท็บที่9นี่ไอ้แท็บที่1ค่าเคลียร์หมดผมต้องให้มันจำค่าให้ได้ เพราะนั้นเป็นโจทย์หนักมาก สุดท้ายผมก็ใช้วิธีแบบโง่ๆดึงทุกอย่างมาใส่ JavaScript ไว้เป็นตัวแปรนะครับดึงแม่งมาให้หมดใส่ไว้ในนั้นจังหวัดอำเภอตำบล มันไม่ได้นะครับหมู่บ้านเป็นหมื่นเลย หลายหมื่นด้วย 4-5 หมื่นอยู่มั้ง เยอะนะครับเยอะ กลายเป็นว่าเอาใหม่ หาวิธีใหม่หาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคิดหาวิธี ไอ้คำว่าคิดหาวิธีนี่หมดไป3 เดือน ในที่สุดผมก็ได้พบกับสิ่งที่เรียกว่า XML HTTP Request หรือที่ทุกวันนี้เราเรียกกันว่า AJAX นั่นแหละ มันก็เดียวกันนะครับแต่สมัยก่อน มันไม่ได้มี jQuery ไม่ได้มีแบบอะไรสะดวกสะดวกอย่างทุกวันนี้ครับสมัยโน้นนี่อะไรก็ลำบาก ก็เก็บโจทย์นั้นไปได้ multiple drop down ไปได้ ทีนี้เจอโจทย์อีกว่าเอาหน้าต่างบางทีมันจะมีคลิกแล้วก็เปิด2 3 4 5หน้าต่างแล้วส่งค่ากัน เป็นเว็บนะครับแม่งเอ้ยแต่เสือกทำอยู่กับ Windows ผมก็ปวดหัวตุ๊บต่อจะส่งค่าหลายหน้าต่างเปิดมัน4 5หน้าต่างส่งค่ากันนะ คลิกหน้าต่างที่2หน้าต่างที่1เปลี่ยนอย่างเงี้ย โอ้ยลำบากมาก กว่าผมจะทำตรงนั้นได้อีกหมดไปอีกเป็นเดือน และยังมีพวก CSV Backup อีก ชีวิตผมก็ไม่เคยทำระบบ Backup Export ออกมาเป็น CSV แล้วก็ไป restore เข้าอีกฐานหนึ่ง ได้ก็ไม่เคยทำอย่างนั้นนะครับก็ หาวิธีการอยู่ สาหัสเหมือนกันอ่านไฟล์เขียนไฟล์ f read f write f open นะครับ ลำบาก แล้วยังไม่พอยังมีเชื่อมต่อกับ XML ไฟล์อีกนะครับ เชื่อมต่อกับไฟล์ที่เป็น XML เป็นแท็กเป็นแท็กโอ้ลำบากมาก แล้วก็มี zip นะครับ zip ข้อมูลทั้งหมด กดที่ปุ่มในเว็บ PHP นะครับ แล้วให้มัน backup ทั้งหมด เช่น backup ไฟล์ backup รูปภาพ แล้วก็ backup database ให้กลายเป็นไฟล์ zip ไฟล์เดียว แล้ว restore ก็คือเอาไอ zip เนี่ยอัปโหลดเข้ามา เดี๋ยวระบบจะแตกไฟล์ออกกระจายเข้าไปเก็บให้ เวลาเขียนโมดูลเพิ่มนะครับ ของเขานี่จะมีแบบว่า ให้โปรแกรมเมอร์เนี่ยสามารถสร้างโมดูลเป็น zip ตาม pattern XML มาตรฐานที่กำหนดกันมาเนี่ย แล้วเอาไอ zip เนี้ย อัปโหลดเข้าไปโมดูลก็จะแตกตัวเข้ามาใช้งานได้เลย แม่ผมก็ต้องมาทำให้ตรงนี้โคตรยากเลยนะครับ จะบอกให้การทำให้คนอื่นเติมโมดูลเข้ามาได้ ก็ได้ทำงานนี้แหละนะ โคตรยากเด็กปวสมันต้องมาทำงาน หินมหาหินขนาดนี้ แล้วยังไม่พอยังมีไอตัว กำหนดสิทธิ์ user ประมาณ multi level ไม่จำกัดว่ามีกี่เลเวลโดยปกติเราต้อง fix ใช่ไหมฮะ มีแอดมิน manager user sales อะไรก็ว่าไปแล้วก็จะชัดเจนแล้วเรามีกี่กลุ่ม แต่ตัวนี้ไม่ได้ Unlimit Group สร้างกลุ่มขึ้นมาเอง เช่นกลุ่มนี้ชื่อว่า Manager จะเห็นเมนูอะไรได้บ้าง เขาก็ติ๊กเอาติ๊ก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  checkbox ว่าเห็นเมนูอะไรได้บ้าง แล้วก็ save กลุ่มนี้ไว้ เวลาเขา add user เข้าไปเขาก็จะ add ใส่ในกลุ่มนี้ ก็จะมีสิทธิ์ไปตามเมนูที่ตั้งไว้ว่าเข้าเมนูไหนได้ ผมก็ต้องทำตรงนี้โคตรลำบากเลย ตอนนั้นนะครับ เขียนเป็น PHP ธรรมดาเลยไม่ได้มี framework ไม่ได้ OOP ไม่ได้อะไรทั้งสิ้น ธรรมดา pure ๆไล่ไปเรื่อยเป็นหลายพันบรรทัดต่อไฟล์ แล้วก็ใช้ Notepad ในการเขียนนะครับ ก็จนเรียนจบปวส โปรเจกต์นี้ก็ยังไม่เสร็จ ก็เลยต้องแบกมันต่อไปอีก ผมก็ไปทำงานประจำที่บริษัทก้าวหน้า ถึงไหนแล้ว ผมไปทำงานประจำโปรเจกต์จบไม่ใช่โปรเจกต์ตัวเนี้ยไอ้ระบบฝากครรภ์เนี่ยก็ยังต้องทำต่อไปอีก ผมก็แบกมันแล้วก็ ทำต่อไปเรื่อยๆระหว่างที่ผมทำงานประจำ จนผมลาออกจากบริษัทก้าวหน้าไอ้โปรเจกต์เนี้ยก็ยังไม่เสร็จอีก ยังรังควานชีวิตผมอยู่ นะครับ พี่เขาก็จะมาหาทุกวันอาทิตย์ บางทีก็มาทุกสัปดาห์ บางทีก็2 สัปดาห์มาทีหนึ่ง มาดูความคืบหน้า มาติ มาติง มาเพิ่ม มาเติม มาปรับ มาแก้ มาเสริม มาลื้อ โอ้ผมโคตรลำบากเลยนะครับ scope unlimit ไม่มี scope งบประมาณเรื่อยๆ จ่ายผมเรื่อยๆ ค่าขนมทีละ 5,000 มั่ง 8,000 มั่ง 10,000 มั่ง 20,000 มั่ง 2,000 มั่ง จ่ายเรื่อยๆ ตามจำนวนงานที่ทำได้เยอะได้น้อย นะครับ ผมก็ไม่ได้เรียกว่าจะเอาเท่าไหร่ ก็แล้วแต่เขาจะให้ กว่าจะปิดโปรเจกต์นี้ได้นะครับ ผมใช้เวลาไป2 ปีเศษๆ ตอนนั้นก็ ลาออกแล้วก็ไปเรียนต่อที่ม.อุบลแล้ว มีง่วงนอนเล็กน้อยนะครับ ถึงไหนแล้ววะ ก็ไปเรียนต่อแล้วก็เป็นฟรีแลนซ์รับงานเขียนโปรแกรมไปทั่วนะครับเพื่อประทังชีวิต แล้วก็มีแบบว่า แบบ ยังไงล่ะงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับให้เขียนเรื่อยๆ แล้วช่วงนั้นก็จะมาแบบเยอะมากๆมันมาเป็นตั้งเลยงานผมนี่ โอ้โหเดือนเดียวก็ 7-8 งาน ผมก็เขียนก็เขาจ้างก็ทำนะครับถ้ามัน ทำไหวก็ทำทำไม่ไหวก็ทำเหมือนเดิม เพราะไอ้ที่ไม่คิดว่าจะทำได้ก็ทำได้มาแล้ว ก็เลย ผ่านแต่ว่า เครียดเหมือนกันในสิ่งที่เราไม่รู้นี่แหละ ไม่รู้จะไปถามใครด้วยตอนนั้นไม่มีใครรู้อะไรเลย คนรู้จักก็ไม่มีใครรู้สิ่งที่เราจะถาม โชคดีที่ มันมีร้านเน็ตมาเปิดที่อุบลนะครับความเร็วนี่ โหมันวิ่ง 80K เลยนะครับร้านนั้น 80K จริงๆ ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับวิ่ง 80K สุดๆเร็วๆอย่างน้อยผมเข้า Google ผม search หาคำตอบพวกนี้ได้ สิ่งที่ผมสงสัยผมสามารถจะไป search ได้ แต่ว่าชั่วโมงหนึ่งนี่ 80 บาท หรือชั่วโมงละ40น่าจะชั่วโมงละ40 บาท อยู่ที่ SK ปัจจุบันเจ๊งไปแล้วร้านนั้น แต่เน็ตมันเร็วมากผมว่าเร็วที่สุดในอุบลในตอนนั้นนะครับเร็วที่สุด เร็วมากด้วยผมก็ใช้ตรงนั้นแหละ อยู่รอดปลอดภัยมาได้นะครับก็โปรเจกต์ก็เสร็จไปก็ได้ความรู้ที่ได้มาเนี่ย ก็เอาไปทำได้อีกหลายงานเลย ชีวิตก็เลยมีวันนี้ เพราะไอ้งานแบกช้างขึ้นภูเขานี่แหละ ตอนนี้ผมกระจ่างเลยเรื่อง Multiple Drop Down Multiple Windows CSV XML การ Zip Unzip การสร้างโมดูล การ if การ where แบบที่มันซับซ้อนมากๆหรือการเขียน query ที่มันซ้อนกัน ผมกำลังจะบอกอะไร ผมกำลังจะบอกว่า คนจะแกร่งมันต้องผ่านกาลเวลา แล้วก็ผ่านงานยากๆคนเราถึงจะแข็งแกร่งได้ และต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับอย่ายอมแพ้ต้องผ่าน ติดขนาดไหนก็ต้องสู้กับมัน ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเหี้ยกูทำไม่ได้ละมันยากมันเกินกำลัง งั้น กูเลิก กูไม่ทำ กูยอม